สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC Gamer มีจุดนะครับทุกคนในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็ข่าวสารอัปเดตต่างๆของเกม Garena FreeFire กันนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปรับชมกิจกรรมและก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆของ FreeFire กันดีกว่านะครับ ไปกันเลย กิจกรรมใหม่นะครับ เปิดขายหน้ากากตำนานแรปเปอร์ครั้งที่สองนะครับ จะมีหน้ากากเปิดขายอยู่สองอันนะครับ ก็คือหน้ากากตัวนี้ Dead Mark แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ฟานมาร์กนะครับ เปิดขายนะครับ อย่าลืมมาซื้อกันด้วยล่ะ แล้วก็กิจกรรม แปด วันวันกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น skin ปืนของ Happy New Year นะ เล่นเกมครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ ได้ skin ปืนไอ้ตัวนี้ไปนะครับ Happy New Year สองพันสิบเก้า นะ สำหรับสถานะของปืนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ damage บวกหนึ่ง magazine บวกหนึ่งนะครับ แม่นยำลบหนึ่งนะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจเพื่อรับกันด้วยละกันนะ ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจเพื่อรับกันด้วยนะครับ ได้ประมาณ สิบ กล่องเลยทีเดียวนะ กิจกรรมใหม่นะครับผมนะ เป็นท่าปักธงนะครับ ก็มาเปิดขายที่ ร้านค้านะครับ ก็จะราคา เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ได้ท่าปักธงนะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับ ว่าเราจะได้ท่าปักธงเลยหรือเปล่านะครับ โดยที่วิธีการเล่นกิจกรรมนะ ก็จะเป็นแบบว่าเปิดที่ เก้า เพชรนะครับ เพื่อปลดล็อกขั้นถัดไป แล้วก็ เก้าสิบเก้า เพชรก็ปลดล็อกขั้นถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกอีเวนต์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นทรงผมนีออนโมฮอคชายนะครับ ก็อันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นเติมเพชรนะครับนะที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ยู เอส นะครับนะ United Stadium นะครับใน United Station นั่นแหละนะครับเซิร์ฟ ยู เอส นะ ก็ใครสนใจมาลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะครับ สามร้อย เพชรนะ ได้ทรงผมนีออนนะครับผม เอาละต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมสกายเลอร์นะชนตุง เอ็ม ที พี นะครับ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับเขาจะเปิดตัวก่อนเลยนะครับนะสำหรับศิลปินนะครับ เพราะว่าเป็นศิลปินที่บ้านเขานั่นแหละนะครับเซินตุง เอ็ม ที พี นะก็ ทำนองแบบว่าเอออะไรอ่ะเป็นการเปิดตัวตัวละครใหม่ แล้วก็เปิดขายพวก ของรางวัลของที่ระลึกของสะสมของเซินตุง เอ็ม ที พี นะครับ ก็เปิดขายราคา เก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับนี่นะที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับ ก็ เปิดขายตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณหนึ่งวันนะครับ ก็จะสิ้นสุดการขายนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับผมเป็น เอ็ม วี เพลงนะนี่นะครับ อันนี้ผมเปิดดูไม่ได้นะครับ อ่ามันต้องเข้าไปดูที่ YouTube เอานะครับ แล้วก็จะมีเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับตัวละคร Skyler นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวละคร Skyler นะครับ จะเข้ามาวันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ที่เซิร์ฟเวียดนามนะ ส่วนเซิร์ฟไทยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอัปเดตเข้ามาตอนไหนนะครับ อ่าแล้วก็แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมมีอีเวนต์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเอ่อหมัดน้ำแข็งนะครับผมตัวนี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะที่เกม FreeFire นะครับนี่นะหมัดน้ำแข็งตัวนี้นะครับที่เซิร์ฟเวียดนามนะก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ตอบโจทย์คนที่อยากได้นะหมัดน้ำแข็งนะครับก็วิธีการเล่นก็นั่นแหละนะครับเปิดยังไงก็ได้ให้มันได้นะครับนะก็ตามนั้นแหละเปิดยังไงก็ได้ให้มันได้เพชรอ่ะเออมันก็ต้องเสียเพชรไปเนาะก็อยากอยากอยากได้หมัดน้ำแข็งก็มาเล่นเอาที่เซิร์ฟเวียดนามแล้วกันส่วนเซิร์ฟไทยก็บอกเลยอีกนานนะครับเอาล่ะต่อมานะครับผมก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะเก็บสะสมโทเค็นแล้วก็พวกกิจกรรม login เจ็ดวันนะครับแล้วก็กิจกรรมเช็คอินนะครับได้รับของแล้วก็เก็บโทเค็นไปแลกของนะครับก็มีตามนี้นะครับอันแรกก็จะเป็น login เจ็ดวันนะครับ login เจ็ดวันก็จะได้พวกเอ่อเนี่ยแหละล่มนะครับเนี่ยล่มตัวนี้แล้วก็จะมีพวกกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มแฟชั่นชุดว่ายน้ำนะแล้วก็ขั้นสูงจำนวนสิบขั้นนะครับแล้วก็บัตรสุดท้ายเป็นบัตรสุ่มโกลอยลนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับใครอยากมาลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับผมประเทศบราซิลก็น่าจะเข้าสู่แบบว่าช่วงหน้าร้อนแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือว่าแบบช่วงเทศกาลซัมเมอร์อะไรประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้เป็น pre-order นะครับสั่งจองล่วงหน้าก็จะได้เป็นบัตรสุ่มนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมาเป็นเอ่อหน้าสรุปของอีเวนต์นะครับแล้วก็หนึ่งในนี้ก็จะมีชุดอันนั้นด้วยนะครับชุดว่ายน้ำสองชุดนะครับเห็นไหมฝั่งซ้ายมือนะครับเอ้ยฝั่งขวามือด้านล่างเห็นไหมนะครับเป็นชุดว่ายน้ำสองชุดตัวนี้ก็แจกฟรีนะครับในวันที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดนะอีเวนต์ก็จะเริ่มให้เราเก็บโทเค็นแล้วก็ไปแลกชุดว่ายน้ำนะครับก็เดี๋ยวผมมาสรุปอีเวนต์ให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกิจกรรมที่ผมบอกไปก็มันยังไม่เริ่มต้นหรอกนะครับกิจกรรมนี้ก็เริ่มต้นบางกิจกรรมนั่นแหละอีกกิจกรรมตัวนึงก็ยังไม่เริ่มอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองลองมาดูได้ที่เซิร์ฟบราซิลนะครับเอาล่ะต่อมานะครับผมเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของอินโดนีเซียนะครับก็มีอีเวนต์เหมือนกันนะครับแจกกระทะแจก skin แจกเอ่อ skin ปืนนะครับคู่หูกระเป๋ากล่องดวงใจอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอีเวนต์เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมเลยนะทุกคนก็เริ่มมาเรื่อยๆจนถึงวันที่เจ็ดที่แปดกุมภาพันธ์นั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะตัวแรกก็จะเป็นเอ่อตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้เนาะเก็บโทเค็นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับช่วยเหลือเพื่อนในเกมหกเกมนะครับหกครั้งนะช่วยเหลือเพื่อนในเกมหกครั้งแล้วก็อันนี้เป็นลงเล่นห้าเกมนะครับโดยใช้ปืนกอซ่านะครับก็จะได้ skin ปืนแอร์บอร์ดนะครับแล้วก็จะมีลงเล่นให้จบแปดเกมนะครับจะได้เป็นกล่องดวงใจนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เก็บโทเค็นนะครับ กระทะ นะครับโทเค็นแลกกระทะ แล้วก็โทเค็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้หาจากไหน ตัวนี้ก็ได้จากกิจกรรม login นะครับ ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ ก็ได้มาหนึ่งแล้ว ก็เอามาแลกกระทะได้นะครับ ส่วนโทเค็นดอกไม้ไฟนะครับ เราสามารถหาได้จากการลงไปเล่นในเกมนะครับ แล้วก็มันจะสุ่ม drop ให้หลังจบเกมนะครับ ก็ drop ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เลยนะ แล้วก็อัปเดตใหม่นะครับ โซนฟรีสไตล์โซนที่สามปลดล็อกแล้วนะทุกคน เป็นลูกเต่ายักษ์และค้อนมหัศจรรย์นะครับ ช่วยตามหาเลขแห่งโชคชะตาให้คุณและคว้าค้อนมาทุบเล่นกันได้เร็วๆนี้นะครับ ก็เป็นโซนใหม่นะครับ อันที่สามปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้มาพวกเอ่อเป็นลูกเต๋าแล้วก็ค้อนมหัศจรรย์นะครับ เราต่อมาก็จะเป็นเอ่ออัปเดตใหม่นะครับ จะมีระบบชุบชีวิตนะ วิธีนี้ก็จะมาเป็นพวกชุบชีวิต ทีมเรานะ เพื่อนร่วมทีมเราก็สามารถชุบชีวิตมาได้นะ จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันก็คือวิธีแรกนะครับ จะเก็บโทเค็นในแผนที่นะครับ เพื่อนำไปซื้อบัตรชุบชีวิตในตู้อัตโนมัตินะครับ หรือว่าวิธีที่สองนะครับ สามารถมายืนในจุดที่ชุบชีวิตนะครับ ทีนี้เพื่อนเราก็จะสามารถตื่นขึ้นมาได้ นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมีเฉพาะในโหมดทั่วไปนะครับ โหมดลงแรงไม่มีนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ